สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายตูมตามครับ ชื่อเล่นชื่อน้องคุณคุณครับ วันนี้จะพามาสอนสระอูครับ งออูงู ปออูปู ถออูถุง หออูหือ จออูงอจูง ยออูงอยุง สออูงอสูง ฝออูงอฝูง ผออูกอผูก ลออูกอลูก ดออูดอดูด พออูดอพูด จออูบอจูบ ปออูนอปูน ถออูกอถูก ฮออูกอฮูก บออูดอบูด ลออูดอลูด สออูบอสูบ นออูนอนูน ตออีตี ชออีชีชีไม้โทชี้ ปออีปีปีไม้เอกปี่ พออีพีพีไม้โทพี่ ชออีชี ชอนออีนีนีไม้โทนี่ สออีสออีสีสีไม้เอกสี่ ซออีซีซีไม้เอกซี่ ขออีดอขีด มออีดอมีด ถออีบอถีบ คออีบอคีบ จออีนอจีน ปออีกอปีก ฉออีดอฉีด ลออีดอลีด หออีบอหีบ ลออีบอลีบ ปออีนอปีน ชออีกอฉีก ครับ บ๊ายบาย